เอาละครับนักกีฬาจับมือกันครับใกล้จะเริ่มการแข่งขันคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับ แบ่งเซตกันเล่นครับ เปิดบอลไปครับแล้วอันนาเก็บบอลมาได้จากการทิปของเบลลี่ครับ เริ่มเกมมา อันนาเจอพร้อมครับ กลับมาที่ทีทีครับ อันนาได้สกรีนโหเบลลี่ลูกนี้ต้องบอกว่าฉลาดครับ สกรีนได้เยี่ยมยอดครับเบลลี่ทำให้อันนาเปิดช่องว่างครับแล้วจบได้ครับ เป็นการบุกกลับของบอลเลอร์สครับบอลอยู่ที่พีมมาที่โมชิ จังหวะนี้จะจบได้หรือเปล่าครับเข้าไปยังไม่ได้ฟาวล์บอลไปที่พีมแล้วขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ and one ครับพีม เก็บไปได้ครับ
ลูกโทษแถมเก็บลงไปครับพีม ติดมือเต็มๆครับตรงนี้แล้วโมชิลากขึ้นมา มีตอนจบอยู่ corner แต่สะบัดมาไอดี กลับมาที่กวินท่าเดิมครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห กาวินครับสามคะแนนคมๆครับบอลเลอร์สขึ้นนำเป็นหกต่อสองไปที่เรียบร้อยครับ
โอ้ บอลอยู่ที่อานะครับอานะเลาะเข้าซ้ายสวิงมาทีที
อานะ
เรียบร้อยครับ
เก็บไปได้ครับตามคะแนนขึ้นมาเป็นสี่ต่อหกครับ การส่งข้างของบอลเลอร์สครับมาที่กวินครับ เอาแล้วลูกนี้เหมือนจะเกือบจะตัดไปได้ครับแต่ว่า
ได้ฟาวครับไอดี
ฟาวของ ไอ ดี นะครับ เก็บไปได้ครับลูกแรกของพีมครับ
ลูกโทษของพีมครับ เรียบร้อยครับ
เอาเราเปิดเกมมาแล้วครับ เป็น fast break ครับเรียบร้อยครับอาชีครับ ทำให้ตอนนี้ฮูเปอร์สตีกลับขึ้นมาเป็นหกต่อแปดแล้วครับ ดานเต้ครับส่งแต่ว่าติดคุณคุณครับ steal มาได้ดีครับแล้วอันนะครับหนึ่งในตัวแบกของฮูเปอร์ครับอันนะเก็บไปได้ครับเข้าเองจบเองครับ เอาละครับบุกต่อทางฝั่งของบอลเลอร์สครับ มาที่ แล้วได้ฟาวไปครับลูกนี้ฮะ ชุด free throw สองลูกครับน้องพัก เก็บลูกแรกไปได้ครับ ยังหาช่องเข้าไม่ได้ดึงออกมาก่อนครับปอโต้ดันสู้กับอานะได้หรือเปล่าปอโต้ส่งออกไปก่อนครับแหมลูกนี้ยากครับแต่ได้ฟาวไปฮะ
จะได้ยิงเป็นสองลูกนะครับ พี่กิโลเมโลกิโลเมโลดูนิ่งมากเลยนะตอนยิง free throw
ใช่ครับสมาธิครับ เราอ่านนะครับเป็นคนครองบอลในพื้นที่โอ้โหเราชนกันเองครับ ยังได้อยู่ครับฮานเอาแล้วเห็นอาร์ตี้
ฮันส่งให้อาร์ตี้
อาร์ตี้ครับ
ส่งให้ฮัน ฮันส่งให้อานะ อานะเลี้ยงเข้าไปเอง
โอ้โหลูกนี้
โอ้โห
คือรี่สิบสองครับ อานะครับเก็บไปได้ครับสวยงามครับ โอ้โห ยังไม่ได้ครับฮาน
ยังไม่ได้ ฮันส่งยาว
ทรงยาว แล้วจังหวะนี้ครับจะจบได้หรือเปล่ามาที่อาร์ตี้โอ้โหบอลมันเด้งออกมาครับ
ให้คุณคุณฟาว and one
คุณคุณแอนวาน โอ้โห
แล้วจะได้ free throw แถมอีกลูกหนึ่งครับ
ในที่สุดบอลหลุดมาเป็นของฮาแล้วส่งยาวมาลูกนี้โอ้โหอาเชียงจบไม่ได้ครับแล้วได้ฟาวไปลูกนี้ครับคุณคุณครับ การชุดฟรีโทครับ อานะครับเปิดบอลมา ฮูเปอร์ในเกมนี้ครับจะทำยังไงครับมีพี่เซนเตอร์เป็นเบลลี่ครับตัวใหญ่ครับ บอลมาที่นานาโอ้โหแล้วคมครับ
เป็นผู้หญิงที่ยิงสามแม่นมาก
ใช่ครับปล่อยให้เธอว่างไม่ได้เลยครับ ไอ ดี drive เข้าไปข้างในแล้วขึ้นขวาลูกนี้ครับ ยังไม่ได้ครับจอแดนจัดสามให้ครับ ยังจบไม่ได้เช่นกันครับอันนะไปแย่ง rebound มาได้ส่งยาวมาที่นานะนานะลูกนี้หูดึงค้างตัวได้ดี้นะ
โอ
เราได้เห็นนานาค้างตัวครับโอ้โหนานๆจะได้เห็นครับลูกแบบนี้ครับ
ในหนึ่งนาทีนี้นานายิงไปห้าแต้ม
ใช่ครับทำได้ดีจริงๆครับ
โห
เหมือนจะให้แบ่งเซตแบกกันครับแล้วตอนนี้ อานะครับขอสกรีนจากเบลลี่โอ้อันนะ spin สวยมาก
อานาจะส่งให้อานะนานะ
นานะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ
เฮ้ ย นานา
โอ้โหเธอทำไปเจ็ดแต้มแล้ว
ยิงไป โอ้
อานะครับที่ต้องเอาตัวรอดข้าม backcourt มาให้ได้ครับและข้ามมาได้ง่ายๆเลยครับลูกนี้ขึ้น หนึ่ง สอง and one
And one
นาวาครับเก็บ and one ไปได้ครับลูกนี้ฮะ โอ้เป็นยูเล็กที่เฉิดฉายในวันนี้ครับหลายๆคนเลยครับ โอ้โห
แล้วฮูเปอร์จะได้ rebound อีกไหม โอ้ bank shot เข้า ฮันรีบเล่นฮันส่งกลับมาให้อานะ
ฮานส์
โอ้ฟาว and one
โอ้โห เอาเรื่องครับอานะครับ big man ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ วันนี้ใส่เคอรี่สิบสองมาเล่นด้วยครับ เท่เหลือเกินครับเคอรี่สิบสองครับอานะครับ ยิง free throw ครับ แหมเก็บไปได้ชัวร์ๆครับ
เพราะว่าเคอรี่สิบสองด้วย
แน่นอน <laughs> เปิดบอลที่โมชิครับ จะทำยังไงครับตอนนี้บอลเลอร์ยังหาทางทำคะแนนไม่ได้แล้วดันเต้ ยังไม่ลงครับซ้ำไปลงไปครับเรียบร้อยครับ เปิดบอลของบอลเลอร์ครับ โมชิข้ามเข้าไปแล้วยังหาช่องไม่ได้ นี่ครับ เกโลเมโลครับกดสามคะแนนให้บอลเลอร์ครับดึงโมเมนตัมกลับมาได้นิดหน่อยครับ
ฮัน slow slow game down ก่อน
แล้วฮานใช้โอกาสอาชีพรอบหนึ่ง drive เข้ามาอุ้ย
slow
โอ้โหห่วงมันไม่ดีเลยครับ
อานะได้ rebound อานะโดนฟาว
and one
and one
เอาครับอานะครับ
วันนี้อานะดีมาก
ใช่ครับอานะ Mister Everything อีกคนหนึ่งเลยครับทำให้ทุกอย่างครับ Offensive Rebound ครับ ขึ้นเองเข้าเองเลี้ยงเองส่งเองได้หมด
ไม่ใช่แค่ rebound นะ จบได้ด้วย
อืม ใช่ครับ
แล้ว free throw free throw
นี่ครับ
เข้าอีก
สไตล์การเช็ดแป้นของอันนะครับ free throw ของเขาครับ ฮานแย่ง rebound มาได้ ฮานส์พาขึ้นมา
ฮันจะเอาเองไหม
ด้วยตัวเองครับ
ฮันเข้าไป
โอ้โห ดันเต้ป้องกันดี
Mister Everything Mister Everything เลี้ยงเข้าไป
อันนะ โอ้โห ฟอร์มดีมากๆครับอันนะในวันนี้ครับ สิบสามวินาทีสุดท้ายครับ บอลเลอร์จะทำแต้มใน possession นี้ได้หรือเปล่าโหแล้วส่งดีแหมแต่เก็บฟาวไปได้ครับส่งดีมากครับ
โอ้โห
อ่ะเก็บมันได้ครับ เราดูกันอีกลูกหนึ่งครับเก็บไปได้ครับปอโต้ครับ อานะ drive เข้าไปข้างในครับ แล้วลูกนี้ครับนาวาครับขึ้นอุ้ยโอ้โห บอลมันไม่ลงให้ครับ และชูตฟรีโธสองลูกครับ
ลูกที่สองเข้า
เก็บไปได้ครับ บอลกลับมาเป็นของจอร์แดน มาที่อีกี้ครับอีกี้ลองสองสองเรียบร้อยครับ
ไม่มีห่วงเลยครับ
ใช่ครับ บอลมาอยู่ที่คุณคุณครับมาที่อานะอานะไปที่อาร์ตี้ครับคืนนี้โอ้โหอาร์ตี้
And one
อาร์ตี้ ตัวแสบยูสิบครับ
ทำไมฮูเปอร์มี
ขึ้นไปลูกนี้
and one เยอะมากเกมนี้
เอ อ shoot free throw แถมหนึ่งลูกครับยังไม่ลงแต่กลายเป็นดีครับคุณคุณเก็บ rebound ได้แล้วซ้ำลงไปเป็นสองคะแนนครับ บอกหนึ่งแต้มไม่เอาเอาสองครับ
ตั้งใจปะเนี่ย
เออ อาร์ตี้เจอกับจอแดนโหคู่นี้บอกเลยว่ามันครับแล้วไม้นาวอาลองยิงดูครับเอ้าแล้วเก็บไปได้ครับ โอ้โห
สามแต้ม bank shot ปอโต้กับคุณคุณดูแบบ เหมาะกันมากอะ เจอเจอกันในเซต
ใช่ครับแล้วอีกคีครับโอ้โหปล่อยเขาว่างไม่ได้นะ สองคะแนนนี่เขาชัวร์มากครับ เอาแล้วลองจับยิงเลยครับลูกนี้ยังไม่ได้ครับแต่ดันเต้ผม rebound ให้ครับ ยังขึ้นจบไม่ได้เหมือนเดิมโหแต่ลูกนี้มา steal ได้ดีครับ โอ้แล้วจบไปได้ครับโมชิครับ ทีทีป้องกันดันเต้อยู่ครับยังไงครับตอนนี้อ้าว แล้วดันเต้มารับบอล เรียบร้อยครับ mismatch ครับ เปิด
พูดถึงมาเลย
เออ พร้อมส่งไปที่เบนลี่ครับเห็นอานะอานะ big man ครับดึงตัวประกบให้เบลลี่แต่พีมกลับไปกันเบลลี่แล้วเบลลี่โอ้โห ดันเต้กับพีมก็หยุดเบลลี่ไม่อยู่ครับ มารับบอลครับพร้อมส่งไปที่อานะครับ แล้วที่ corner นานาส่งไปให้ทีจีโอ้โหยังจบไม่ได้แต่ อานะครับ everything ครับ offensive rebound แล้วกดไปได้สองคะแนนครับ เก็บฟาวไปได้ครับโมโมชิครับ
เพราะว่าใส่เคอรี่สิบสอง
น่าเก็บไปได้ครับน้องโมชิกับเคอรี่สิบสองครับมาที่กิโลเมโลกิโลเมโลครับ หาเอาตัวรอดได้ดีครับแหมแต่ส่งไม่รู้กันกับเพื่อนครับหลุดไปครับลูกนี้แล้วอาร์ตี้ตัวแสบอาร์ตี้ตัวแสบครับโอ้โหเด็กสุดในทีมครับ เก็บไปได้ครับ เอาละครับเป็นการเปิดบอลของจอร์แดนครับมาที่กิโลเมโล กิโลเมโลส่งข้ามมาให้ปอโต้ปอโต้ลูกนี้โอ้โหใช้ร่างกายดีมากครับ
นี่แหละบอโต้ของผมต้องเล่นข้างในอย่างนี้
เยี่ยมยอดครับปอโต้ทำได้ดีครับ กิโลเมโลพาบอลขึ้นมาที่ปอโต้แล้วปอโต้มุมถนัดครับ แต่ป้องกันได้ดีครับฮานส์ครับ เอาแล้วอาร์ตี้ตัวแสบผมอาร์ตี้ตัวแสบผม นี่ไงล่ะ
อาร์ตี้
อายุน้อยสุดในคอร์ดครับมาสิครับโอ้โห แล้วเป็นการส่งมาของจอร์แดนครับแล้วกี้มันโกได้ดีครับมา
โอ
เอ้าจอร์แดน
้
เก็บสามไปกับลูกนี้ครับโอ้โห
จอร์แดน
ลูกนี้กิโลเมโล float มาไม่กำหนักไม่ได้ครับ
แล้วปอโต้ ปอโต้จะขึ้นมาใหม่ไหม แล้วได้เป็นฟาวล์
อ้าว แล้วได้ฟาวล์นะครับก่อนจะหมดเวลาครับได้ชูตฟรีโธสองลูกครับ ลูกที่สองเก็บลงไปได้ครับ ห่างยี่สิบเอ็ดคะแนนครับ ไปที่ พร้อมครับแล้วกลับมาที่ฮานส์ครับ double อันนะครับจะ combo กันหรือเปล่าครับแล้วลูกนี้โหส่งสวยมากครับอันนะ
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ต้องให้เลยครับส่งสวยจริงๆครับอันนะเซตให้เพื่อนได้ดีครับ เอาละครับมาลุยกันต่อครับเป็นกำลังใจให้กับบอลเลอร์หน่อยครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้ทางเขาต้องการคะแนนมากๆครับแล้วปอโต้ rebound ได้ดีซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วลงไปครับ แต้มเร็วจะหาจากไหนครับตอนนี้มาที่กิโลเมโลส่งสวยครับไปที่พีมแล้วขึ้นครับ
โอ้
alley-oop ลูกนี้ลงไปได้ครับ
alley-oop
big man อานา spin move บ้างครับแล้วจ่ายได้สวยเบลลี่
จะ ได้ฟาวล์
เก็บฟาวไปได้ครับ
แล้วเบนลี่ลูกแรก เข้า เบน ลี่
เก็บไปไม่ได้ครับแต่ว่าทางทีม rebound มาให้ได้ครับแล้วส่งกลับมาในมือเบล ลี่
Spin move spin move
spin โอ้โหเบลลี่ครับให้ปอโต้ให้พีมเลยครับเบลลี่ยังสกอร์ได้ครับ
โอ้ ลูกนี้เบลลี่หาช่องเข้าไปได้ยังไง
นี่ครับ มาที่พีมครับลูกนี้ต้องทำให้ได้ครับและเก็บไปได้ครับพีม อ่ะยี่สิบคะแนนครับ แล้วลูกนี้ครับปินชาครับพยายามจะเข้าไปข้างในครับแต่ยังจบไม่ได้บอลออกมาที่พร้อม มาที่เบลลี่แล้วอันนะลองยิงบ้างโอ้โห คือจะบอกว่าพี่แกได้เข้าในทั้งเกมแต่จริงๆยิงสามได้ก็ไม่บอกครับโอ้โหนึกอยากจะยิงก็ยิงแล้วก็ลงไปเลยครับ แล้วกิโลเมโลไม่รอช้าจับสามบ้างครับแต่ยังเก็บไปไม่ได้ปอโต้ rebound ได้ดีขึ้นสามแล้ว and one ครับปอโต้ ลูกนี้เก็บไปได้ครับปอโต้ครับ ส่งมาให้กับปอโต้ครับแล้วพีมครับขอบอลได้สวยปอโต้จ่ายน้ำหนักดีครับปอ เมื่อกี้ spin ยิงครับจะสวยแล้วแต่ยังจบไม่ได้ครับ บอลมาอยู่ที่คุณคุณกลับมาที่อานะแล้วปินจาปินจาปินจาโอ้ยังไม่ได้ครับแม่โคตรเสือรุ้นเลยครับอยากให้ปินจาเก็บแต้มนี้ไปให้ได้ครับ และจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับคะแนนหกสิบสองต่อสี่สิบสองครับเป็นแมตช์อีกแมตช์หนึ่งเลยที่มันมากๆครับเล่นดีทั้งสองทีมครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับยังมีแข่งขัน วาย บี แอล อีกในวันพรุ่งนี้ครับ